งั้นอีกถามมีแค่คนละข้อแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ถ้าพี่ให้เติมคำในช่องว่างเหมือนข้อสอบนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าหัวข้อนี้มันบอกว่าระดับความนุ่มของเส้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
หมูชาชูอะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ
ข้อที่แปดเนี่ยเขียนไว้ว่ามันคงจะดีกว่านี้ ถ้าหมายถึงชีวิตเราอะ
ค่ะ <laughs> มันคงจะดีกว่านี้ถ้าที่บ้านไม่ล้มละลาย
อืม
เพราะทุกอย่างมันจะสบายกว่านี้แต่ว่าหนูมีความสุขนะที่แบบที่เป็นอย่างนี้แต่ว่า อยากไม่บางทีเราเห็นพี่น้องลำบากเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าตอนเด็กย้อนกลับไปเราสบายมาก มันก็เลยคิดว่าถ้าถ้าเรามีความสุขกว่านี้ถ้าที่บ้านแบบ ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่อง
เรื่องนี้
เรื่องอะไรใช่ค่ะแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยค่ะ
แต่ไม่เป็นไร เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรใช่เพราะว่ามันจะไม่ถ้ามันไม่ใช่มันจะไม่มีหนูวันนี้เพราะหนูก็ยังจะเป็นเด็กที่
อืม
แบมือเงินขอขอที่บ้านโดยที่ไม่คิดว่าเงินมันหามันต้องใช้ แรงใช้อะไรเงี้ยประมาณนี้
แสดงว่าวันนี้เราเก่งขึ้นกว่านั้นเยอะ
เยอะเยอะมากค่ะเยอะมาก
อืมเราเพิ่งลำแข้งตัวเองได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นลูกหยีที่ดีกว่า
ค่ะ
อืม
ในอดีต เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอเค เบนซ์ล่ะครับ
ของหนูเหรอหนูหนูจะตอบว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้าหนูจะไม่มีถ้าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือมันก็อาจจะเกิดขึ้นมันมันมันมีเขาเรียกว่าไงอะมันแบบ everything happen for a reason อะหนูเชื่อแบบนี้นะแบบทุกคนมีช่วงชีวิตของตัวเองมีอะไรเป็นแบบอย่างเงี้ยคือถ้ามันถ้าแล้วเราไม่รู้จริงๆว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วอะมันจะดีจริงๆเหรอวะนึกออกไหมหนูเลยรู้สึกว่ามันไม่มีท่าค่ะมันก็คือเกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดขึ้นแล้วก็คือก็ต้องแบบ adapt ก็ต้องแบบต้อง move on ต้องต้องไปต่อ
ท่านท่านที่ฟังเรื่องของสองคนนะ แล้วก็ทราบว่าที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเนี่ย ท่านเป็นคนแบบว่าดูแลครอบครัวได้เก่งแหละ ก็เลยมีหลายๆบ้านนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอผมถามเรื่องขอพรหนึ่งข้อเนี่ยนะ หรือว่ามันคงจะดีกว่านี้เนี่ย แปลกไหม ทั้งสองคนที่ตอบผมอะ เออไม่มีใครที่แบบว่าอยากให้พ่อเนี่ยมีแม่เราคนเดียวเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้ามีแม่เราคนเดียวก็จะไม่มี
ไม่มีน้องใช่
อืม
คนนี้จะไม่มีคนนั้น
ไม่คิดอย่างนั้น
ก็จะหายไปเลยอ่ะ หมายถึงว่ามันจะกลายเป็นเราคนเดียวเลย
ใช่ ใช่
มันจะแบบหายไป แปลว่าไอ้สิ่งที่คุณผูกพันระหว่างพี่น้องเนี่ย มัน มันมีคุณค่าบางอย่างที่มากกว่าการที่จะมีแค่คุณคนเดียวลำพังนะ
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
จริงค่ะ